ได้ปลามาแล้ว
อาหารกินแลงเฮา
โอ้ได้จักโตเฮาหกโต
ต้มหม้อไฟพะนะ
โอ้ยต้มหม้อไฟ
สิบ่สี่โตบ่
อันต้ม ก้อยสี่โตติ
พี่น้อง
อ๋อ เนี่ยที่เด็ดที่เด็ด
ขึ้นมันกัดมาเจ็บบ่ปุ๋ยว่านั่นน่ะ
เอาอีกเอาอีกโอ้บักหลายเลย
รถพี่น้อง
เอารถมารถมารถมา
เอาอีกเร็วๆ เหมือนเลย เออรุ่นเฮาสักข้าวขวดกินว่าเฮา แซ่บแล้วบ่ จัดไปครับพี่น้อง
อืม
ความหวานของมันแล้วก็เข้มข้นรสชาติผ่านครับ
แบตหมด
ดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า
มื้อนี้
มื้อนี้เฮาสิได้ปลามาแล้ว
อาหารกินแลงเฮา
โอ้ได้จักโตเฮา ไปตกปลามาพี่น้อง
เจ็ดโตมีแต่โตใหญ่ๆหมานจ้ามื้อนี้
มีแต่ใหญ่ๆเป่งๆเลย ไอ้เฮ็ดจั่งใดกินมื้อนี้
ปกติ มื้อนี้สิก้อยกับต้มจ้ะ
ก้อยกับต้ม
ก้อยปลานิล
โอ้
กับต้ม
เอา
สองเมนูจ้ะ
คั่วเลย หกโต
ต้มหม้อไฟพะนะ
โอ้ยต้มหม้อไฟติ
แม่น
ต้มหม้อกันบ่หม้อไฟก็สิ <laughs> บ่สุกเลยเนาะพี่น้อง <laughs> กันว่าปุ้ยว่า บ่หม้อไฟก็สิหม้อหยังล่ะ
ต้มยำหม้อไฟ เดี๋ยวขอหยิบช้อนจะเข้าก่อน
เอา อุ้ยตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ยเพิ่น ดีดเอาหยัง
พญรุ่ นนั่นกับเบาแอบอกให้เอาใส่ไว้ให้
ฉี่ โอ้ฉี่มาใส่
แม่น้องไฟก็สิได้ใส่ออกคือใส่
โอ้ย แม่นต้องใส่ออกเพราะว่าใส่มันดำต้องใส่ออกให้มันขาวๆล้างออกอย่างดีพุ่นละ
นั่น
มันสิคั่วลาบกับคั่วต้มจ้ะ
ก้อย
อ๋อก้อยติมื้อนี้
ก้อยกับต้มยำน้ำข้น
ลาบก้อยใส่มดแดงติ ก้อยใส่มดแดง
มดแดงบ่มีว่าก้อยใส่บักนาวนี่ล่ะ
ลงรุ่นเราว่าสิก้อยใส่มดแดงเอามีเด้ข้างอันพุ่นสวนเฮาอยู่ข้างหน้าพุ่น มดแดงหลายอยู่ ล้างน้ำเกลือออก
ล้างออกจ้ะ
ให้มัน
สะอาด
ข้าวๆ ทางนี้แม่วันศิลป์ไปหาตะไคร้
จ้าพี่น้องข่าตะไคร้มาแล้ว
ต้มเลยบัดนี้
ล้าง จะข้าวก่อน
อันนี้ยากิได้ไปทานแล้ว เดี๋ยวคั่วไว้
ไปล้างอีกรอบ
อันไว้ก้อยจ้ะ เอาก้อยจักตัวนี่
เอา โอ้ยก็บ่ได้นับแล้วเนาะ
หนึ่งสองสาม โอ้ประมาณสองสามตัวเนาะ
ที่หั่นนั่นแบบนั้นสองตัว
หั่นต้ม
สิบ่สี่ตัวบ่
ก้อยสี่ตัวติเอาแต่เนื้อมันด้วยจ้ะแต่ว่าโครงเขาก็ไปต้มคือเก่าล่ะ
พวกเฮาสิเฮ็ดต้มยำหม้อไฟจ้ะ
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ไว้ใส่เครื่องต้มยำที่แม่มันกิน
แม่นจ้ะ ใบมะกรูดก็บัดนี้
ใบมะกรูดใส่ที่เป็น
จ้ะ พุ่นข้างหม้อไว้แล้วในเฮียนพุ่นพี่น้อง
ตั้งหม้อไว้แล้ว
ตั้งหม้อไว้แล้ว เดี๋ยวสิเอาเครื่องหอมไปใส่
ตั้งพุ่นหนังกับกลางจอไว้แล้วพะนะแม่มันสินก็เอาบุญเนาะ
ฮะ
หนังกับกลางจอเลยได้ทั้งพุ่นตั้งจอหนังไว้เลยดิ
อันเพิ่นตัดหญ้าออกอยู่
อ๋อเอาขึ้นเลยเด้หมู่น้องไอ้แบกไปเลยดิ
เจ้ แบกขึ้นแล้วเจ้
แบกโค้งไปแล้ว
โอ้
เตรียมกลางจอหนังแล้วแต่ว่าหนัง
ไอ้ว่าหันมันบ่ทันได้เอาขึ้น
ฉายมืออื่นผุนเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันฉาย มื้อนี้กิน
จังจะเบิ่งหนังมื้ออื่นพี่น้อง
นั่นก่อนเตรียม แม่น
สวัสดีครับพี่น้อง
พอดีละป้าปุ๋ยมาเปลี่ยนกันอาบน้ำไปนี่
ไม่ตั้งแต่สิรอไปนี่ติ
โอ้ย ก็สิได้เปลี่ยนกันตัวน้องมื้อหนึงกันนั่นแล้วเดี๋ยวกันให้แม่ต้องไปกว่านี่จังสิพากันไปอาบน้ำก่อน
อืม
มาปุ๋ยมาเตรียมเครื่องซอย ใส่กัน เตรียมเครื่องต้มยำ อันนี้ต้มยำน้ำข้นที่แม่มันกิน
น้ำข้นจ้ะ
อ่างเลยแม่มันกิน
ข่าตะไคร้หอม
มา
ใบมะกรูดลงไป
หม้อใหญ่หนึ่งเลยที่เฮา
เครื่อง
พี่น้อง
หอมจ้ะเครื่องเคียง
ครบเครื่อง
ลงไปก่อนให้มันเดือดจะเอาปลา ปลาลงจ้ะเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วจ้ะ ปลาลงไป ปลาของซ้ำใหญ่หนึ่ง
3
เต็มตัว
4 5 5 ตัว6ตัวกัน
หกตัว ในทั้งหมดหกตัวพี่น้อง เต็มหม้อเลยพี่น้อง หม้อใหญ่หนึ่งเลย
เอาเดี๋ยวมันเดือดจะมาปรุง
เอาสิมาปรุงด้วยจ้ะบัดนี้
พริกเผาใส่พริกเผาพี่น้อง
พริกเผาที่แม่มันสิ
พริกเผาจ้ะ
โอ้หอมจ้ะเนาะ
อันเป็นฟอง หอม
ห่วยห่วยพริกเผากันเนาะ
มันปลาหลายหม้อใหญ่ก็ต้องใส่
ใส่หลาย
หลายเติบอยู่จ้ะ
หม้อใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวมันกระแดง
พริกกันพี่น้อง
ใส่หม้อ
แม่มันสินทอดพริกอย่าบอกใกล้ๆจังเลย
สิแซ่บ เอาพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง มาเบิ่ง พริกหอมหน่อย
ตำใส่หม้อ
ทอดแล้วก็ตำใส่จ้ะ
ตำจ้ะ
โอ้ย
ต้มยำมันต้อง
นี่ล่ะ นี่เข้มเข้มข้นข้น
จี๊ดจ๊าด แม่น เอาลืมมัน
สดแล้วสมัครกึ <laughs> สมัคร
บักนาวเขาเสียวบักนาววะ
โอ้บักนาวก็โอ้ยบักนาวเอายาเอากับมาบ่
เอาบักนาวเนาะเอามาถุงบักใหญ่
บักนาวเขาหลายอยู่บ่แอเอามาหลายอยู่
คันใส่บักนาวเขาบ่ต้องใส่
เอา
ใส่บักขาม
ทางนี้ ใส่บักขามจ้าทางนี้
ใส่บักขามกันต้มยำเขาใส่บักขามบ่ได้ต้มแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวปรุงให้
ปรุงเลยพี่น้องบัดนี้ อุ้ยปวดดวงดวงแต่ว่าผู้แปลว่าเกลือเทศหอดใส่ผู้พี่น้องใส่บ้าปุ๋ยแปลว่าเกลือเทศกันนะ อุ้ยเอาสิแล้วก่อนอยู่
เกลือจ้ะ มันไงเขาก็จักหน่อย
หมอใหญ่หมอใหญ่ หอมดีพี่น้อง ผงชูรสจ้ะ ชูรส
ใส่เขาจังเอา
ยังละสุดท้าย
ลงใส่ ผู้ใส่เขาจังงมใส่เอา
ปลา
หอม ที่เมืองก่อน
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องแต่มันออก หวานๆจักหน่อย
ขาดบ่ได้ก็ต้องมีน้ำตาลแน่ล่ะต้มยำ
ต้มยำ ต้มยำมันต้อง
แม่น
ใส่มันจัง
ต้องมีน้ำตาล
อร่อย
ว่าซิมไปแม่ว่าสิน
เดี๋ยวน้ำตาลมันละลายอยู่
ติ ผู้ตาซิม
น้ำตาลน้องก็
ผู้ตาซิมเนี่ยพี่น้อง
น้ำตาลน้องก็ลงมังหันนะ
ให้ซิม หอมห่วยห่วยแล้วจะนี่พ่อซิมพี่น้องว่าซั่นพี่น้อง
เนี่ย อยู่
ขอซิมอยู่ละ
สองคนเนี่ยตะมวน
ทางนี้ก็ขอซิม ก็เดี๋ยวก็ขอซิมเดี๋ยวไปสิซิมเนี่ย
น้ำตาล
อะไรแล้วล่ะ
ละลายแล้วล่ะ
ซิมซะ
ซิมมันแล้วมันทั่วซะ
ผู้เพียบเขือเทศก็หอดใส่ซะ มาเด้อบ่าวปุ๋ยเอ้ย บ่ใส่แปลบเขือเทศตัวโดดๆพี่น้อง จังได
เกลือ
เกลือก็เอาเกลือลง
กันพี่น้อง ต้นหอมลงพี่น้องบัดนี้สุดท้ายใบบักกูด
หอม
กับหอมปี
หอมเปจ้ะ ผักชีไปเรื่อยเนาะเพิ่นเอิ้น
แม่นจ้ะบ้านเฮาเอิ้นหอมปี
<laughs> บ้านเฮาเอิ้นหอมเปจ้ะ
ตีไปเรื่อย หอมคัก
หอมคักหอมแหน่แต่ว่าผู้แปลบ่ เสียเทศเท่าเป็นจังไดเนาะพี่น้อง
แต่ว่า ปิดเลยได้อบัดนี้
ปิดติบะแม่มันสินบัดนี้
ปิดเลย มันแซ่บแล้วล่ะ
แซ่บไปซะเนาะเฮา
บัดสุดท้ายได้อบัดนี้
ถ่ายมา
ลง
นี่อ่ะที่เด็ดที่เด็ด
หม้อใหญ่ก็สิใส่สองพุ่นล่ะพี่น้อง ผง นมจืดด้วยจ้ะ ใส่นมใส่นม สีมันๆจังเลย
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่แม่มาสินบัดนี้
เรียบร้อยจ้ะ
เอาแซ่บแล้วบัดนี้
มาเบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยล่ะ
ฮะ โอ้น้ำข้นอีหลีตัวนี้แม่มาสิน
คันเฮาปรุง คันเฮาปรุงแล้วเฮาอั่น แบบ ดับไฟแล้วเฮาจังใส่นมเพิ่มมันจังบ่แตกมันพี่น้อง
ใส่นม พอดีเลย
สวยไหมพี่น้องหอมห่วยๆ
แต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วย
หอม บ่มีบัก
จ้ะ
ทางนี้แม่แม่ม เตรียมจาน สิทอดไก่ให้น้องเลน่าจ้ะไม่สิเฮ็ดงามสิตาเนาะ แม่แม่ม ร้านอาหารเพิ่น
จ้า บ่ค่ะบ่มีหยังดอกเด้อพี่น้อง อยู่กันกินแบบสบายจ้ะ
เฮ็ดร้านอาหาร
ไป
คนขับรถ
ปล่อยปลาเฮาบัดนี้
มามาพี่น้อง
ไปปล่อยปลาให้เข้า
ขายเห็นนั่นห้างมดแดงพะนะมา
เมียน
แม่นสิเป็นคนเห็น
ผู้ได้เห็นแล้วผู้นั้นพาไปยังสิฮู้
ก็ได้หูจักของเฮา
เมียนอยู่ ทีมงานหนังกำลังขึ้นจอขึ้นโค้งครับพี่น้อง เตรียมการไว้จะมืออื่นครับ พอกันแท้แน่นอน จะหนักจะเต็มทีมงานอิสานบ้านดงน้อย ทีมงานกำลังขึ้นโค้ง ปลาไปก้อยปลานำกันเฮากินแรงนำกันมื้อนี้ บอกทีมงานหนังอยู่
นั่น
เห็นบ่ล่ะ
นี่
บ่เนี่ย
เออ จ้า
เออจ้าสิ
เนี่ย พี่แม่ ฮะ
เอา
พี่น้อง
ยังมาแรงมดแดงมากัด
โอ้เนี่ยมาแรงมาแรงมากัด
เดี๋ยวข้างหนึง
นี่วะ
ตอนนี้
เอา เนี่ยมาแรงบ่คุยว่ามาแรงว่ากัดมา
นี่อีกวะต้องมันกันนะ
เอาหาเช็คข้าวก่อนมันสิได้ ผมไปลอยจักหน่อย
โอ้ยกี่หลายคัก
กี่บ่
เอา
เอา
ไปเอาไป
เอามันคือยองข่อยคักข่อยสิ
กัดวัวเพียงดอกย่ำขึ้นมันกัดมาเจ็บบ่ปุ๋ยว่านั่นน่ะ
เอาอีกโอ้บักหลายเลยเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว กัดข่อย โอ้รถพี่น้อง
เอารถมารถมารถมา
เรื่อยๆเอาอีกครับ
เฮ้ย
พ่อครับ
พ่อหอดไปนี่พ่อบ่พูด
โอ้บ่ก่อน
เอาเทียนน้ำมาได้เดี๋ยวเข้า
ก็มาไกลสิเต้
ผู้ใด
เอาเทียนเอาอีกเอาอีก
อีกหน่อยอีกหน่อย ไป
โอ้น่าอยู่
เอาจบ
จบเลยงานมอไซค์มาอีก ว่าอยู่ว่าอยู่เต็มอยู่เนาะหอมมวยเอาดิ แซ่บๆเลย เขาโค้งหอมเต้มันจำจน
ใบกระเดา
เห็นว่าที่มันแดงกันกัดน้ำออกเลย
เอาจนทาน
อาจารย์ปานไม่ใช่ผักความเป็น
เป็นว่ายังบ่เลี้ยงมดแดงบ่กัด
แม่นยัง
คือเอือกันนะ
มันบ่กัดมือเรากัดหำ
ถุงกับขาด
ฮะ
ถุงขาด
โอ้เอา ไป กลับไปให้หมู่ทีมงานห้องบัดนี้
บอกผู้แอมเอารถมาขับได้แบบ
มาไกลเที่ยวเตี้ย
แต่ว่ามี
หัวหน้าเขากัด
อืม
โคมไฟ
ฮะ
โคมไฟ
ใส่เราโคมไฟไล่โคมก่อนเปียง
เว้ย
มันจีทอดไก่ครับแม่นโชว์คนผู้ฝีมือเองครับพี่น้องโชว์ฝีมือเองบัวลงไปครับขาอูลงไปขาเงี้ยครับพี่น้องขาบวกครับพี่น้อง ตามด้วยหนาเอื้อครับพี่น้องหนาเอื้อกินหลายๆครับเนื้อแน่นๆครับพี่น้องลงไป คนโลๆๆๆครับพี่น้อง อ๋อ ลงไปอีกครับพี่น้องกำลังคนตะเลตะเลตะเลอยู่บนบัว บัวลงไป ผู้ช่วยครับพี่น้องนี่เป็นผู้ใดด้วยครับนี่ผู้ช่วย อยากเข้ากล้องพานะถือจานให้ก็เอาแล้วว่ะ ครับ นี่น้ำพาไปไกลครับพี่น้องปีกครับพี่น้องลงไปแล้วครับปีกหนึ่ง ลงไปพูดโลๆๆน้ำกำลังห้อนครับปีกที่สองเลยพี่น้องครับลงไป บัวลงไปครับ ทอดใกล้บ้าน กินกำลังหอมพี่น้อง ไป จะแซ่บหาพี่น้องเลย
ใช้มือหลดเนาะ ใช้มือก่อน เอามือก่อน
แซ่บครับบาย นี่บดวายอยู่แต่เชื่อน้ำตก
เอาไว้เถอะ
ที่กระทะวะ ป้าเลี้ยงแล้วนะเอีย ป้า พี่น้องนี่คือจากญี่ปุ่นมาเด้อครับบัดนี้จัดการ ทอดน่องไก่ครับพี่น้องโอ้ยน่องไง
บ่เลย
โอ้ อย่าเฮ็ดน้องแม่นใหม่เด้อนะเอียปรับเด้
<laughs>
ห่วยบ่เลี้ยงปรับเท่าเหรอที่นี่
อืม
บ่เสียดอกปลากระสนะแล้ว
แม่นบ่เนาะ
ห่วยบ่แม่นได้
ทุกคนล่ะ
ตกในกระสังเนาะ
โอ้มันสุกกันเนาะไปตัด
แม่นจ้ะให้มันเหลืองก่อน
เอาเป็นลูกมือจังได๋จักบอกเพิ่นที่นี่
เนาะถามเพื่อความเข้าใจกันนะ
เตี้ยโอ
อืม
เพราะลักษณะเนี่ยสิมันก็ต้องกึบกึบครับ
้ เนี่ยมันยังกึบๆถอนบ่
ถอน
มือ นะพี่น้องเลย ฮะทางพี่กับพี่น้องก้อยปลาครับ สูตรทางแม่น้ำโขงครับพี่น้องมัน
ขออนุญาตใช้ มือเด้อพี่น้องเด้อผมมีถุงดอก
นี่ละบ้านๆเท่านี้ละ
ขออนุญาต
เกลือลงไปครับบัดนี้ ยองใส่กันเด้อพี่น้องครับก้อยปลานิ่นครับพี่น้องโอ้ย ความสมครับคือเนื้อปลาใบ
แล้วก็สิปั้นน้ำออดออกเด้ปั้นน้ำออกได้สิเฮ็ดลาบคุ้งๆ
โอ้คน แสดงว่าความสมในทีนว่าเอียน้ำมันคือออกหลายแต่ แม่บอเอขันน้ำข้าวครับ ปั่นน้ำบอกครับ ปาดน้ำข้าวออกที่ว่าเขียนกระโปที่ไหนเอ
นี่แหละปั้นออกนี่ค่อยผง เขาเข็ดแบบผงเลย แซ่บๆนุ่ม
นะสิหมดแล้วครับก่อนสุดท้ายเด้อพี่น้องครับวันนี้ นี่สูตรเชียงคานครับพี่น้อง เอาน้ำไปอ้ออีกเลยบ่นายเอ
นี่แหละต้มเลยต้มสุก
บ่
เอากับปรุงนี่ก็ได้ปรุงผงชูรสน้ำปลา
สุดยอดที่สุดมันบ่
คุยแล้วก็จ้ำ
เอาพี่น้องเหตุการณ์บังเอิญครับ
พากันปุยปุยปุยมา
ซ้ำติดเอิญซ้ำหลุดมือ สามารถพิเศษครับพี่น้อง
โอ้ ปุย
ซ้ำหลุดมือครับให้ได้สิได้กิน เอา
เอาไป
มาเลยมามา
เอ้ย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 
มา เอ
สามัคคีคือพลัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทีมงานอีสานมองหน่อยครับ
เอาให้มันได้แล้วกัน
ทำไมไม่ยี่ตู่ว่าสามัคคีคือพลังเราวะ
แม่นดีตัวเหนียว
ได้อีหลี
เอาล่างตัวบาดนี่
เอาไปล่างก่อนนี่
ไป
เอา
ละครับ
เบ้ยพี่น้องหาก้อนครับเต็มๆครับ
โยน โยนกระปุกกับปันเลย
เห็ดผูค่อยย้อยที่กินข้าวคั่วเบ้ยคักปานนั้นพี่น้องครับก้อยปลานิ่นครับ
ใส่หมดแดงเนาะ
ล่างผูค่อยย้อยครับพี่น้อง ฝีมือแม่แหม่มเด้อพี่น้องครับนี่แม่แหม่มบ่ได้กินนะนี่ ตัวเละตัวเละตัวเละผูค่อยย้อยบัดนี้โอ้ยถือข้าวคั่วก็ว่าผงขยาเป็นหยังที่ไหนอ่ะ
เหลือ
มดแดงกลายเป็นที่สุกแล้วนะเอียเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเลยก้อยปลานิ่นครับนี่ เราต้องคอครับ ครับวันนี้เบ้อพี่น้องเลย ลอยครับนี่
มาเด้อค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะ
ปลาคือเห็นงามแต่ครับ
บ่งามหรอกค่ะ
อันนี้เป็นดาวกระจายครับนี่ ยับลงมาเป็นรูปบักอื้อครับนี่
ดู
นี่ลงมาเบ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
จานให้ไปใส่เนื้อ
ส่งกลิ่นหอมครับ อันนี้ที่ไปเฮ็ดน้ำซุปเป็นบ่นะเอีย
แมน อันนี้สิไปต้มครับ
โอ้ไป พี่น้องอูเลยครับเอาง่ายๆเลยครับชูรสครับลงไป
ใส่จัก10 บาทก็พอละเนาะ
ปรุงครับพี่น้องมานี่ พวกน่ะผมคุยยัวอยู่พี่น้องเอ้ยครับก้อยปลานิ่นก้อยปลานิ่นเส้นหมูแดงครับพี่น้องมานี่ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานสุดๆทุกคนเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก้อยปลานิ่นน้ำกันครับ เพื่อไปกินข้าวแรงครับพี่น้องหาปลาเขาปลาปลากินน้ำกันครับมื้อนี้ฝีมือเบาแอร์ครับพี่น้องฝีมือทางเคียงข้างครับลงมือเองครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้น้ำปลาครับลงไปแล้วครับ ปลาลงไปครับพร้อมข้าวคั่วครับหอมๆขั่วมาใหม่ๆครับพี่น้องแต่มื้อวานพุ่นละตามมื้อเช้านี่ดอกพี่น้องเอ้ย ตามด้วยชูรสครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายครับบ่ใส่บ่แซ่บสะเล่เพิ่นว่า ลงไปสู่รสนะตามด้วยพริกผงครับพี่น้องเว้ยพริกผงลงไปอู้คือหอมแต่ละเอีย
เปิด
ปื๊ดถือข้าวคั่วถือปีผงเข้าไปครับความหอมซึมซับก็ได้เนี่ยครับพี่น้อง ปื๊ดผู้ใดอยู่ใกล้บ่ได้พี่น้องสิจามเลยครับนี่หอมบ่พี่รุ่น
แซ่บแล้ว
โอ้โหพี่น้อง กินหอมครับกินความสมของมดแดงครับเข้ากันในเนื้อปลาซึมซับเข้าไปมดแดงเขากัดเข้าไปนี่สุกมัดพี่น้องสุกตอนเลยพี่น้องเอ้ยคุณ พี่รุ่นล้างมือมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยครับขาซีมอย่างเดียว
พ่อแซ่บหรอบ่ เดี๋ยวต้นหอม
ต้นหอมนั่นใส่อยู่
ไอ้ต้นหอม
นี่
เอาชิมมันก่อนเลย
นี่แข็งสั่นแล้ว
บ่
เอาชิมมันก่อน ได้เราอยู่ก็หอมลูก
เห็นบ่
หอมอีดีเด้
หอมหอม
ยุ้มสามมือเลยพี่รุ่น
เดี๋ยวแม่ละเอาไป
น้ำปลาเกลือ
เกลือปะ
พริกป่นเพิ่มอีกปะ
จะได้ขึ้นนั่นบอกแต่รูดบ่แห้งเลยเดี๋ยวผม
มันหอมน้ำกับขัวไปเลย
นั่น
เอา
โอ้ย
ลงไปห้อง
กับจังหวะ
หมดเลยเออ
หอมน้ำข้าวคั่วอยู่นี่แหละ
แซ่บ
ข้าวคั่วหอมไม่ดี
ปลาบรรลุนเฮาตะข้าวคั่วกินบ่เฮา
คืออยู่
ข้าวคั่วไม่ไหม
งาน
ต้มขึ้น
ปิดเลยปิดแก๊สในพ่อเลย
ปลา
โอ้แซ่บ
น้อง
ไปที่แม่พ่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเลยครับซิมผู้เฮ็ดอ่ะ
โอ้แซ่บ
เอาครับลองเบิ่งพ่อใหญ่รุ่นยองว่าแซ่บ เอาจังน้อยล่ะ
นี่
มาละ
อืม ก็มาข้าวคั่วข้าวคั่วหอมครับ
หอมหอมพริกผงแล้วหอมขัวเนาะรสชาติมันได้แจ่มดีว่ะ ผ่านผ่าน
ครับผม
แซ่บเลยปะ นี่
งั้น
จัดไปครับพี่น้อง
นี่ละ
สวัสดีครับ
เอาจมหมอลงไปลูก
เอา
ถือดีๆเด้อยายมันขวมเด้อ พุ่นละไปหน้าบ้านพุ่นละ เอ้ยแต่แสบเบิ่งเนี่ยอ่อน
แกงองตรง สุดเสียบทีเนาะ ตักมาได้ก็ถือแต่หัวเถอะเป็นตะมันแต่พี่น้อง
นี่ละ
หวานแท้
สิน้ำหัวไปเหลือพี่น้อง
มักแต่หัวบ่มักไข่เหี้ยว่าติ
แม่น มักแต่หัว
คนมักหัวบ่มักไข่
อุ้ยหมานอีหลีตัวละ
หมานี่ลีตัวล่ะโอ้ยเป็นจังได
อ้าวพี่น้อง
หางดูโตมันอยู่
โตโตโต
โอ้ยนะ
บัดนี้เฮาก็เอามาจุด เออพี่น้อง
ทักไปบอกแล้ว
เดี๋ยวก็มาดอกพี่น้อง
พี่น้อง อันนี้ก้อยปลา
ก้อยปลาพี่น้อง
หอมห่วยห่วย
เป็นตาแซ่บคัก้
มาเด้อมาเด อบัดนี้
คักคักคัก
ผู้ที่เปิดงานก็อยู่พี่เด้อ
หมูหนังบ่ทันแล้วเดี๋ยวสิจ่งไว้ท่า
เอาคือว่านั่นเอาอีหยังก็
หมูเฮ็ดหนัง
มามัดเอวเนี่ย
เด้อจ้ะกินข้าวแลงนำกัน ทอดไก่ อีหยังนี่ก้อยปลานิลโอ
ก้อยปลานิ่น แม่น้ ปลาหม้อไฟครับ อันนี้
โอ้ทางพุ่น น้องเล่นหน้าพี่น้อง
คือน้องไฟเนาะ
บ่เห็นหน้าเพิ่นจักเที่ย
คือหม้อไฟ อาย
สวย
อายค่ะอาย
บ่เห็นหน้าจักเที่ย
สวยๆคนญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นกันจักเที่ยโอ้มาเด้อจ้ะกินข้าวแลงนำกัน
มา มามา
เอาซิมมึงกันน่ะลุงรุ่น
ซิมมือบาด
อยากให้น้องพลอยมาเห็นเด้
เนาะ
คือกันคัก
คือกับน้องไฟกับน้องหมอไฟเนาะ
เว้าได้ไหม สิเว้าได้ไหม
น้องไฟกับหมอเจ๊กดิ
กลางนี่แหละลุงรุ่น
ภาษา
ซิมหมอไฟนี่ครับพี่น้อง
ซิมเบิ่งพี่น้อง
ยืนเบิ่งยังอีผุน
มามามาพี่น้องมากินน้ำกันกินข้าวแลงกันเด้อ FC สมองสบอน ก็สิบ่โดนบ่มีมันฮ้อน
เป่าก่อน เป่าก่อนจังซิม
แจ่ม ความหวานความมันแล้วก็เข้มข้นรสชาติผ่านครับ
แบตหมด
มาแซ่บกัน
เดี๋ยว
นี่ไหมน้องไฟมานั่งที่ลูก
ซิมก้อยปลาเบิ่งกันน่ะบ่าวปุ๋ย
อันนี้น้ำออดจากเชียงคานนี่พี่น้อง
สดพร้อมติ
สดเลย
เฮ็ดจังซั่นติวิธีกินน้ำออดเพิ่น
อู้น้ำออดฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เอา ฮ้อนอยู่ติก้อยปลา
ฮ้อนฮ้อน มันสมแซ่บนัว มาพี่น้องมา
มาพี่น้องมากินนำกันจ้ะบัดนี้
เด้อมาเด้อมาเด้อ
กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะ อย่าบอกจากบูกันเถอะ
โอเดโอเด
มาเด้อมาเด้อกินข้าวพุ่นน่ะ
วางได้ก็แม่แม่ม <laughs> อ้อยดีอ้อยดีพะนะเพิ่นว่า
โอเดโอเดโชกุฮัง กา
มาเด้อจ้ะทางประเทศญี่ปุ่นพุ่นล่ะ เพิ่นว่า
FC สุหมองสุบอนล่ะครับมากินข้าวแลงกันมื้อนี้พร้อมหน้าเฮียงตา มื้อนี้แม่แหม่มกับเลน่า ลูกสาวมาเยี่ยมมายาม มา ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยแซ่บๆเหมือนกันครับ
นี่ค่ะเอา โอเค โอเดโอเดมินาซัง FC อิสานบ้านดงน้อยมากินข้าวด้วยกันนะคะ โอเดโอเด
<laughs> มาเด้อจ้ะบัดนี้
แม่นจ้ะ
<laughs> แซ่บๆนำกันน้องเลน่ากินหยังเป็นบ่น้อ
เอากินไก่ค่ะกำลังจะตักกัน
เพิ่นกินไก่ได้อยู่
กินไก่กินหยังได้อยู่จ้ะ มาเด้อ โอเดโอเด
<laughs> แซ่บๆนำกันจ้ะ
อีสาน แฟนคลับอยู่ประเทศญี่ปุ่นมากินนำกันเด้อค่ะ อยากมาก็มาเด้อโอเดโอเด
แซ่บ เพียงได้แม่แม่ม่วนบ่มาอิสานบ้านดงน้อยสุดยอด
สุดยอด
<laughs> พาไปตกปลาแม่นเนาะ
จ้าม่วนม่วนค่ะประเทศญี่ปุ่นบ่มีเด้อมาเด้อพี่น้อง
เจ้
มาแซ่บๆนำกัน
จ้ะ
จิ้มไก่ดู จิ้มไก่ของแม่แหม่มทอดโอ้แม่น้องไฟทอด
<laughs>
กินจ้ะนี่กิน
ไก่บ้านนอกก็แซ่บนี่แบบนึงนะทอด
ไก่บ้านกำลังพอดีกิน ไก่นม
ใส่ปลากดข้างนี่สิ
หมดแล้ว
บ่ทันได้ปลากดข้างเลยนี่มื้อนี้ไปตกปลานิ่นมา
ของแท้บ่ทันได้เปิดพี่น้อง แม่ใหญ่เล่าต่อแม่ว่าอยากปลากดข้างนะมือใหม่
สิกินปลากดข้างเบาแอ
ที่สมองสมองก็ว่าโอ้ยกินปลากดข้างค่อยติดตามครับพี่น้อง เพราะว่ามันกินปลานิ่นก่อน ทีมงานอีสานเมืองน้อยกับเบ้าเอียรวมของเบ้าปุ๋ยอยู่พักไป หาปลา จะได้ก็ขอบคุณ FC สมองสมองนะครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยแล้วก็เบ้าเอียรวมโค้งเบ้าปุ๋ยอยู่พักพอหน่อยเสือเดิมก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนเด้อครับกินข้าวแลงแซ่บๆบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีขอมีความสุขกับอยู่เล่นครับคลิปนี้มื้อนี้พออยู่รุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เออ เอาน้ำเย็นก็มาน้ำโมติดน้ำเย็น
สวัสดีครับแม่นุ่มเย็น
สวัสดีครับ